เด็กบ้านนี้เสี่ยง
ไม่เป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ มึงเป็นไรเนี่ย
มึงร้องทำไมอะเมื่อกี้อะ
ไอ้เหี้ยอยู่นี่ก็ร้องไอ้สัส
โอ้
ตุ้งหมดไอ้เหี้ย ตอนล่าท้าผีอ่ะมึงยังสลบทำไมไอ้พอดห่วย
ไม่รู้ กูเห็นผี
เอาผีอะไร
ผีเหี้ยอะไร
กูไม่เห็นสักตัวเนี่ย
ไม่เห็นเลย
เออกูไม่เห็นอะไรเลย
กูสลบแล้วพวกกูก็รีบกลับมาเนี่ยโอ้ยเหี้ยกูตกใจหมดกูนึกว่ามึงไปสลบตายใช่ปะ
เออ น่าจะตาฝาด
หรือว่าจะเป็นผีตัวนั้นวะ
ผีอะไร
ผีอะไร
ผีอะไรอ่ะ
อ่ะ
จะเล่าดีไหมวะ
เออน่า
คือ เมื่อ30 ปีก่อนนะ มันมีเรื่องเลย
เรื่องอะไร
พ่อกู อยู่บ้านหลังนี้แหละ
อ่ะฮะ
ฮะ
ใช่พ่อกูนี่แหละอยู่บ้านหลังนี้ แล้ว บ้านคนข้างๆอ่ะ เขามายืมบอล แล้ว เขาอ่ะพ่อกูให้ไปเว้ยแล้วเขาอ่ะไม่เคยคืนเลยแล้วบอลลูกนั้น มันมีค่ากับเขามากเพราะมันคือบอลที่เขาได้จากการที่ไปเล่นไทยลีก แล้วชนะเลิศแล้วไอ้ทางไทยลีกอ่ะเขาแถมบอลมาให้ นั่นแหละ
ถือว่าเป็นความภูมิใจหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ความภูมิใจอันดับหนึ่งแล้วเว้ย จน พ่อกูเสียชีวิต
เออ เรื่องอะไร
พ่อกูมาเข้าฝัน บอกกูว่า ถ้ามันยังไม่เอามาคืน มันจะคอหักตายในวันพรุ่งนี้ แล้วหลังจากนั้นมึงรู้ไหม วันพรุ่งนี้จริงๆอ่ะ
มันตกบันไดเหรอ
ไม่
หนูโดน
อยู่ดีๆพอตื่นขึ้นมาปั๊บ มันตื่นขึ้นมาปั๊บ คอหักเลย คอหักคาเตียงเลย
แต่กูว่านะต้องลองถามไปพอดูอีกทีนึงว่า ผีมันน่ะหน้าเหมือนคอหักมันคอหักหรือเปล่าเออ
เห็นเป็นผู้ชายตัวผอมๆ เหมือนคอจะหลุดเลย
หรือจะใช่ อาจจะใช่ คอมันหลุดมากไหม
เกือบนะ
หลุดเกือบหลุดออกมาแล้ว
มันโบกมือไหม
โบกสิ
อืม ใช่ ใช่ ยังไงก็ใช่
มึงโดนแล้วมึง
มา กูต้องแก้แค้นให้พ่อกู แม้มันจะตาย กูต้องแก้แค้น ขอบคุณเพื่อนไอ้พ่อ
อืม
ไอ้บอลลูกนั้นน่ะ จากที่กูคิดอ่ะคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับผีตัวนั้นแล้วก็พ่อกูด้วย แล้วก็จากที่กูดูมาทั้งหมดเนี่ย บอลลูกนั้น มันอยู่นั่น หลังรถคู่อาฆาตพ่อ โอ้โห เสียงอะไร เข้ามา
พี่นาย ฉันขอยืมบอลหน่อย
เอามาคืนด้วยล่ะ จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปเตะเล่น
โอเค คืนฉันด้วยล่ะ นาย มานี่สิ นี่มันก็ผ่านไป 1 สัปดาห์แล้วนะ บอลฉันอยู่ไหนอะ
เออน่า บอลมันอยู่นาฉันอะ เออ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาคืน
อาทิตย์หน้าเลยเหรอ ขอ
ใช่
วันพุธได้ไหม สักวันพุธได้ไหม
อืม น่าจะได้
ให้มันได้แล้วกันล่ะ
โอเค
แต่เจ้านั่นหายหัวไปไหน นี่ก็ผ่านมา 1 เดือนแล้ว หายหัวไปไหน บอลนั้นมันมีความสำคัญกับฉันมาก เพราะมันคือบอลที่ฉันคว้าไทยลีกได้แล้วมันมา มันอยู่ไหน ไอ้นี่ บอลกูอยู่ไหน บอลกูอยู่ไหน บอลอยู่ไหน บอลกูอยู่ไหน
มันรั่ว เลยเอาไปทิ้งขยะแล้ว
บอลกูรั่วเหรอ หืม บอลกูรั่วเหรอ กูขอสาปแช่งมึง ให้พรุ่งนี้มึงคอหักตายคาเตียงนอนมึง เดี๋ยวเราจะต้องไปหาบอลแล้วก็เอามาไว้ที่บ้านพ่อกู หรือบ้านกูนี่แหละ เพื่อที่จะล้างคำสาปไอ้ผีตัวไอ้ขี้ เอ๊ะเสื้อพ่อกู เหมือนเป๊ะเลย โอ้ เนี่ยเสื้อพ่อกู
ดีมาก
น่าอะไรเหรอ
ดีแค่ไม่รู้หรือเดม มันเหี้ยแล้วไม่รู้ มึงก็ใส่นี่
มา หาบอลเถอะ
มาประ
เอาเกือบกู
ประเมียงเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะแยกกันไปหานะ ตุน ไปทางนี้เข้าไปหลังบ้านกูไอ้พัด นี่โซนนี้เลยตั้งแต่บ้านน้อยกู ถึงศาลาดูศาลาให้หน่อยเฮ้ไป ดูกัน
โอ้ยทำไมมันหายากจังเนี่ยไม่ต้องไม่มีหรอก ไม่เจอ
โอ้ยโอ้ยไม่เจอว่ะ
เจอไหมพัด
ไม่เจอ ถนนไม่มี ไม่มี
ตุน เจอไหม
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย โอ้ โห ใช่ใช่บอลลูกนี้แหละ ขอ เฮ้ยทุกคนเจอแล้ว
ฮะเจอเหรอ
เออเจอแล้วเหรอ
ไอ้เนี่ย
โอ้ยฟังไม่ดี
ฉันเป็นสละแล้วสิ